อย่าวางยานะหมอตีนะ
เอาบัวไปค่ะ บัวอยู่ไหนล่ะ
เออเอาไม่ดำอะเนาะ สวยสวย จ้า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ อะไรนะอ๋อแล้วลูกค้าอ๋อมีส่วนเกี่ยวข้องอ๋ออันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องมากค่ะอันนี้รีวิวจริงใช้จริงนะคะใช้แล้วนะคะว่าของเขาดีจริงนะคะสามารถล้างจานคราบมันออกได้หมดจริงนะคะคุณมีกลิ่นหอมนะคะไม่แพ้นะคะอันนี้รีวิวจริงใช้จริงนะคะค่ะมีออยอร่อยค่ะยังไม่ได้กินค่ะค่ะอันนี้คือของทีโพนี้เขาดีจริงนะคะอันนี้เพราะว่าเราก็ได้ใช้จริงแล้วก็อย่างที่บอกก่อนที่เราจะได้ร่วมงานกันเนี่ยกับทีโพเนี่ยเราก็ต้องสอบถามกันว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลาเราเลือกเนี่ยเราต้องเลือกของที่ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันต้องใช้กับตัวเราบ้านเราจานชามของเราแล้วเราก็ต้องใช้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอ่อสอบถามแล้วก็ขอนำมาใช้เพราะจริงๆเนี่ยแบรนด์ทีโพเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ยาวนานอยู่คู่คนไทยมานานแล้วเขาก็ได้กลับมาทำการตลาดใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอคุยกันก็รู้สึกเออชอบใจกันแล้วก็เลยได้ร่วมงานกันแล้วก็ยิ่งพอเราได้มาทำเกี่ยวกับขนมทำอาหารเลยค่ะการล้างจานล้างจานเนี่ยมันก็มากขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออเหมาะกันในชีวิตเราในช่วงนี้ Powerball กับ Lemon Power
อย่างบางคนจะแบบว่าล้างจานแล้วแบบอาจจะแพ้
เคยไงฉันเคยเอานี่พูดจริงคือฉันเคยแล้วฉันก็ไปหาหมอหมอก็แบบผื่นขึ้นมืออย่างเงี้ยไปหมดเลยหมอก็บอกว่าทำอะไรที่ผิดแปลกอ๋อก็ล้างจานมากเกินไปตอนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหมอก็บอกว่าคิดว่าน่าจะแพ้น้ำยาล้างจานเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเอาใจใส่มากที่สุดเราก็เลยถามอย่างแรกเลยว่า แพ้ไหมคือสารเคมีแบบว่ารุนแรงตกค้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะสำหรับทีโพเนี่ยไม่มีเพราะเราได้ใช้ปุ๊บเราก็ไม่ได้เกิดอาการผื่นขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยมั่นใจที่เราจะเลือกที่เป็นพรีเซนเตอร์เขาอะไรเงี้ยค่ะแม่เมื่อใช้ก็ชอบเพื่อนที่เคยเอ่อเพื่อนที่อยู่แบบพวกโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยเขาได้ใช้อะไรเงี้ยเขาก็ชอบเพราะว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ดีไม่มีสารเคมีตกค้าง
อย่างเวลาพี่แม่รับงานพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้คือจะต้องแบบ
โอ้โหต้องถามเยอะอันนี้ถามเยอะได้ยิ่งโดยเฉพาะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยต้องถามเยอะใช้จริงกินจริงอะไรทุกอย่างที่ที่เราได้พูดออกไปเนี่ยเราอ่ะต้องได้มีส่วนร่วมกับมันจริงๆชอบจริงๆกินจริงๆใช้จริงๆประทับใจจริงๆเราถึงพูดออกไปเพราะว่าเอ่อมีคนจำนวนมากเนี่ยดูเราอยู่แล้วก็เอ่อชื่นชอบเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะแบบ เอาใจใส่แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้เยอะ ก็คือเอ่อแม้ว่าผู้หญิงทุกคนนะคะอยากได้เลือกของที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในราคา ที่เอ่อย่อมเยาแต่ในคุณภาพที่แบบมันสูงเนี่ยเราสิ่งต้องเรามันเป็นสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วนะคะเราอยากได้ของที่ราคาจับต้องได้แต่ในคุณภาพที่ลำดับแบบ A บวกอย่างเงี้ยฉะนั้นแม้ว่าทีโพเป็นตัวเลือกหนึ่งของแม่บ้านที่สามารถซื้อติดบ้านได้แล้วเวลาล้างจานเนี่ยมันก็สามารถขจัดคราบต่างๆได้กลิ่นตกค้างอะไรต่างๆได้แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้างเพราะเขาใช้น้ำมะนาวแท้นี่ก็จึงเป็นการเลือกของไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านในยุคไหนก็ตามอะไรที่ทำให้สะอาดอะไรที่ทำให้เร็วแล้วก็เราใช้ได้อย่างสบายใจนะแวว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ
เอาถึงถามถามถึงถามถึงรีวิวเลยค่ะ
เอ้า เดี๋ยวไป
ไม่ได้รีวิวค่ะ
พี่แม่กับเกิดอะไรขึ้น
ดิฉันไม่มีใน
พี่แม่ไปเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรค่ะคือแบบเราก็เหมือนเป็นพิธีกรรับจ้างทั่วไปอะค่ะที่แบบว่าเขาก็ติดต่อว่าเออมีการแบบเฉลิมฉลองยอดขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไป ไปกับน้าเน็กด้วยไม่เห็นใครพูดเลยเนี่ยมันไม่มีลูกมันเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ถามฉันเกือบจะโทรไปแล้วนี่นี่ทำไมเขาไม่เห็นพูดถึงแกเลยแกก็ไปกับฉันเลยอย่างเงี้ยคือมีเรามีวูดดี้มีน้าเน็กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเหมือนเป็นการแบบเลี้ยงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในงานก็ไม่ได้มีการต้องไปจับต้องสินค้าหรือว่าพูดถึงอะไรเกี่ยวกับสินค้ามากมายก็เหมือนกับว่าอาเฉลิมฉลองเขาได้ยอดขายเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการธรรมดา
บนเวทีได้มีพูดถึงสรรพคุณของสินค้าเขาอะไรเขาไหมพี่แม่
ตัวโดยพวกสรรพคุณต่างๆเนี่ยพวกเจ้าของแบรนด์หรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนพูดของเขาอยู่แล้วเพราะเราอ่ะไม่ได้แบบต้องไปการันตีอะไรเขาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าในงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาว่าแบรนด์เขาดีอะไรยังไงอะนะในงานเพราะว่าเขาแค่บอกว่าเขาทำยอดกันไปได้เท่าไหร่แล้วแจกโบนัสอะไรอย่างนั้นมากกว่า
คือบนเวทีพี่แม่ก็ไม่ได้แบบ cheer up เขาว่าแบบ
เออของดียังไง
มันดี
ไม่รู้
กินสิคะอะไร
ไม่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 ของที่ไปมันไม่ใช่เรื่องการกินด้วยมันเป็นอะไรเกี่ยวกับทา
เออ
เออเออ
เราตกใจไหมคะพอวันนี้มันถูกจับแล้วเป็นด้วย
ก็ตกใจสิเธอ เธอตกใจสิ
ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นพิธีกรให้เขาอะไรอย่างนี้
ใช่ที่วูดดี้ไม่อยู่เมืองไทยไม่งั้นฉันโทรหาไปแล้วว่ามึงอะไรนี้เอออะไรกันเหรออะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็ยังแบบเรายังอู้หูหากันเลยเรานั่งกันในข้างเวทีแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงเขาได้ ยอดขายเก้าร้อยล้านนะมึงเอ้ยแล้วนี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ยเรายังคิดเลยแบบว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะยังไงดีแล้วจะขายไหมอะไร
แล้ว
เออเอ๊ะยังไงกันดีนี่เราเยอะงานนี่เรายังไม่ได้ขนาดนี้กันเลยนะเนี่ยแบบอะไรวะทำไมขายดีกันขนาดนี้เรายังยังแบบว่าเออว่ะยังยังนั่งคิดกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามว่าตกใจก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็ไม่รู้ในตื้นลึกหนาบางหรือว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยละค่ะว่าว่าเขาจะอะไรยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในงานก็อย่างที่บอกมันก็แค่แบบเราก็ดำเนินไปตามว่าเออโอเคเชิญใครขึ้นอ้าวแจกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยมอบโบนัสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แล้วอันนี้พี่แม่ได้รับการติดต่อให้ไปแบบเจ้าหน้าที่
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ไม่เห็นเลยอ่ะขอหล่อๆนะ ไม่มีไม่มีไม่มีเราคิดว่านะคือเราเราคิดว่าคือถ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรีวิวอ่ะเขาก็เลยไม่ได้มา สอบถามแล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าเป็นพิธีกรก็คงไม่มีหุ้นนะคะบอกตรงนี้แล้วไม่มีหุ้นส่วนอะไรไม่ได้อะไรอะไรกับเขาเลย
แต่ถ้าเรียกไปพี่แม่ก็ยินดีที่จะไปให้ปากคำ
ไป ไปเถอะถ้าเรียกเราก็ต้องไปไม่ไปเดี๋ยวเขาก็มาจับเราถึงบ้าน
หลังจากนี้ค่ะพี่แม่ถ้าเกิดสมมติมี
มีความกังวลใจยัง
เออต้อง
งานประเภท
ไงคะ
ต้องตรวจสอบมากขึ้นไหมงานแนวนี้
นี้อีก มีงานประเภทนี้ที่ฉันไปพูดอีกไปเป็นพิธีกรอีกเราจะต้องตรวจมากขึ้น
ก็ต้องถามล่ะมีอย.หรือเปล่าคุณอะไรเงี้ยต้องถามละเอียดเอาบางคนบอกมีแล้วปรากฏอย.ปลอมทำไงล่ะวะ เนี่ยคุณมันใช้ชีวิตลำบากนะเนี่ยคือแบบว่าฮัลโหลขอใบจัดตั้งบริษัทด้วยนะคะคุณเออใบเสียภาษีคุณคืออะไรคะอะไรเงี้ยต้องแบบคง
เรียกว่าการรับงานก็จะน่าจะเปลี่ยนไป
ก็คงจะต้องให้แบบผู้จัดการถามมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ แต่เอาจริงๆนะมันก็แบบมันก็ตรวจสอบยากอะเอาจริงๆมันตรวจสอบยากแต่ว่าเอออย่างที่บอกก็คือถ้างานรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อนข้างจะเราค่อนข้างจะค่อนข้างจะต้องใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะของที่แม่พูดหรือของที่แม่ใช้หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ทุกอันเนี่ยเราเรากินจริงใช้จริงเราถึงพูดได้แล้วก็รู้สึกดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบว่า โดยเฉพาะแบบครีมหรือไอ้พวกผอมขาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราก็เป็นแนวสุขภาพของเรา
อย่างล่าสุดข่าวมันไปถึงว่าเหมือนจะพี่อาจจะถูกเรียกในการมีส่วนร่วมด้วยข่าวออกไป
คงไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณดิฉันว่าก็ทำให้ข่าวมันไม่
ได้เห็นข่าว
เราเห็นเราเราพอเห็นแล้วว่าอ๋ออ้าวมีรีวิวใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รีวิวอะไรกับเขาเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแต่ว่าถ้าจะเรียกเราก็ยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ ลำบากใจอะไรอะไรเงี้ย
อย่างก่อนหน้านี้ทางแบรนด์นี้แล้วก็แบรนด์อื่นๆมีติดต่อให้พี่แม่แบบถือหรือว่า
โอ้โหคุณเวลาคนเขาทำโปรโมทหรือทำ marketing เขาก็กว้านอยู่แล้วแหละใครมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมใครมี follower เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกดูว่าเอ้ยหนึ่งเราเราอินกับเขาหรือเปล่าเราชอบหรือเปล่าเราใช้หรือเปล่าเรามันจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนใหญ่เอาจริงนะอันไหนที่แม่ชอบอันไหนที่แม่ใช้อันไหนที่แม่เลือกส่วนใหญ่อะเราโทรไปหาเขาเลยดีกว่า คุณคะดิฉันเออชอบแบบคุณคุณจะมาลงโฆษณาใช่ไหมคะอย่างนี้เลยค่ะ จริง
ขายตรงเลยเหรอ
เอ้าคุณเอาอย่างถ้าเราทำหนังสือ Cash and Meat อย่างเงี้ยเราเป็นเรื่องอาหารเราเป็นเรื่องแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเราใช้อะไรอ่ะเราโทรหาเจ้าของเลย จริงฉันดูผลิตภัณฑ์เงี้ยข้างกล่องแล้วฮัลโหลคุณคะดิฉันซื้อของคุณมาตลอดเลยค่ะดิฉันชอบมากคุณอยากสนับสนุนไหมคะดิฉันใช้ของคุณจริง คือไม่ต้องรอติดต่อดิฉันดิฉันติดต่อคุณเอง คุณไม่ต้องรอคิดเรื่องการเสียเงินดิฉันคิดให้คุณเลย ว่าเสียดิฉันเนี่ยค่ะเพราะดิฉันใช้คุณจริงๆอะไรอย่างงี้
แปลว่าในส่วนของพี่แม่ก็มีการสกรีน
สกรีนสิ
ในเบื้องต้นมาแล้ว
สกรีนสกรีนเพราะคนดูเราเยอะคนเชื่อถือเราเยอะเหมือนกันแล้วคนก็ดูเราเอ้ยเราใช้อะไรอย่างเงี้ยคิดต้องคิดเยอะมากจะพูดอะไรหรืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยอะไรที่มันเกินจริงหรืออะไรที่มันไม่ใช่เลยเราก็จะไม่พูดเลย
พี่แมนมีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นไหมสำหรับตัวเองเวลาแบบรับแต่ละอย่างมันต้องดูอะไรยังไงตรงไหน
ก็อย่างที่บอกคือหนึ่งใช้จริงหรือเปล่าชอบจริงหรือเปล่ากินไปแล้วเป็นยังไงเออใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างที่พูดเนี่ยใช้หมดเพราะหนึ่งคือ ก็ไม่อยากผิดศีลด้วย ใช่พอพูดไปแล้วเป็นคนตาหลอกไม่ได้ไง ใช่ค่ะแล้วบอกว่าเราไม่ได้ไงเป็นคนอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ เนี่ยเราต้องกินจริงใช้จริงชอบจริงเราถึงพูดเราถึงรับประกันอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นมันมันเสียถึงเรา
ตรวจไปถึง ตรวจไปถึงอย.อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อร่อยอะเนาะก็ต้องดูก็อย่างที่บอกไงเขาบอกเขามีอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยอย่างไรเนี้ยเขาบอกเขามีแต่ว่า อ้าวปลอมอ้าวคุณคะเราจะ
อืม
ตรวจเช็คเลขเลขสิบสามหลักอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเออมันมีที่ตรวจสอบไหม
เขามีเขาเบิดเดี๋ยวนี้เขามีเว็บ
มีไหม
เว็บให้เข้าตรวจแล้ว
เขาเข้าเว็บเหรอ
ตอนนี้เขามีเว็บให้ตรวจแล้ว
เข้าเว็บอย.แล้วเอานี้ไปตรวจสอบ ว่าเขาทำกิจการนี้จริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะตรงไหมว่ามันจะตรงไหม
โคตรอยู่ยากเลยเนาะประเทศชาติอ่ะเออ
แนวนี้
เอาจริงๆโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับรีวิวอะไรอยู่แล้วนะ
หมายถึงแบบ
มาถึงงานพิธีกร
อ๋อ อ๋อพิธีกรก็ตรวจสิก็ต้องตรวจแหละ
อาจจะต้องดูสคริปต์มากขึ้นไหมว่าเออถ้าสคริปต์ก็เขียนแบบนี้
สคริปต์มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะพี่สคริปต์นี่ก็แค่ว่าอาจเจอผู้บริหารอาจเจอตัวแทนขึ้นรับรางวัลคือมัน normal โดยปกติธรรมดามากเลยอะแล้วยังไม่ได้รู้เลยเลยคิดว่าโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ธุรกิจสมัยนี้นี่เขาทำเงินกันได้เยอะดีเหมือนกันเนาะคือไปถึงอะเรายังรู้เลยว่าเรารู้สึกว่าคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโหเราไปอยู่ส่วนไหนของประเทศมาทำไมเราไม่รู้จักธุรกิจอะไรเหล่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเรายังกลับมาคุยให้เพื่อนฟังอยู่เลยบอกเฮ้ยนี่รู้เปล่าเขารวยกันมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคนแบบได้ตังค์กันเยอะมากยังตื่นเต้นตกใจอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าก็คงจะต้องแบบศึกษามากแบบหาความรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดหูเปิดตาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแต่ก็ดีนะเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะมันก็ทำให้เราได้รู้โลกกว้างมากขึ้นรู้ได้ในอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ครับ
ค่ะคุณ
ดีนะพี่แม่ที่วันนั้นไม่ไปเป็นตัวแทนเขาอยู่
คุณส่งครับนี่คือส่วนหนึ่งที่
สถานคดีโทษนะครับ
เฮ้ย